สวัสดีครับผมคนดูวันนี้เรามาอยู่กันกับ All Star อีกแล้วนั่นเองครับผมฮะเปิดมาปุ๊บหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่พี่ลงไปแล้วไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรพี่จะกลับมาทำไมและแน่นอนครับผมวันนี้เรามีแผนครับผมฮะแผนที่ได้จากคอมเมนต์นะจากคลิปก่อนหน้านี้เราทำการสุ่มได้ทันจิโร่มาครับผมแต่เราไม่สามารถเอ่ออีโวได้เพราะว่าเรายังขาดตัวในการทำ story ที่โลกสองแต่มีน้องๆคอมเมนต์เยอะมากบอกพี่ครับพี่พี่รวบรวมจากโลกหนึ่งได้ก็คือในตู้จีหรือไม่พี่ก็ทำการอีโวจากตัวเล็กๆนะครับผมภายในโลกหนึ่งแต่มันต้องอีโวหลายขั้นมากเพราะงั้นแล้วพี่สู้ๆแล้วกันมันทำได้และด้วยความที่เราอยากลองเราก็เลยทำการเข้าเล่นในส่วนของเออโหมดนี้เลยนะครับผมเย้ wave สิบห้าแล้วคนดูเนี่ยตอนนั้นคือเราที่เราอีโวไปเนี่ยคนดูเราไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะยังเป็นขั้นเล็กๆอยู่นะครับผมแต่ว่าเออถ้าเกิดเราเอาแบบขั้นเล็กๆมันรวมกันเรื่อยๆก็อาจจะเป็นในส่วนของเออ material ที่เราจะได้ในวันนี้ก็เป็นได้นะครับผมฮะถึงแม้โอกาสมันจะน้อยแต่ว่าเราก็ต้องทำนะครับผมคนดูเราก็ต้องทำแต่ว่า skill หมายเลขสิบเจ็ดนี่มันน่ากลัวจริงๆคนดูอย่างเท่เลย skill หมายเลขสิบเจ็ดอย่างเท่เลยเอาล่ะตอนนี้บอสมาแล้วครับผมรีบเคลียร์รีบจบแล้วก็รีบไปนะครับผมนี่ฮะเราเอาพวกเนี้ยนะครับผมฮะมารวบรวมนะครับผมนี่ไง ultra นะครับผม ultra rare ใช่ไหมเรามารวบรวมแล้วก็อีโวให้มันเป็นขั้นที่สูงที่สุดนะครับผมแต่มันมีโอกาส drop ขั้นสูงอยู่ก็คือตัวนี้คนดูห้ามันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าต้องใช้สองตัวไหมคนดูสองตัวนั่นน่าจะสองตัวนะครับผมฮะไปไปโรยกันต่อเลยแต่ก็ถือว่าดีที่วันนี้เรายังมีเป้าหมายนะครับผมฮะรอเลยล่ะคุณดูดูสิแล้วเราก็ลงอย่างนี้แหละครับผมหาไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมแต่ว่าถามว่ายากไหมไม่ยากลงคนเดียวได้เรามีคูณสามคนดูแป๊บเดียวแต่มันค่อนข้างจะซ้ำซากและจำเจและรอบต่อมานั้นพอจบปุ๊บถือว่าเราดวงดีมากเพราะว่า drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราได้มาด้วยนะครับผมว่าทำให้เราสามารถหาตัวได้ไวมากขึ้นนี่หรือเปล่าคนดูเราต้องอีโวขึ้นไปใช่ไหมอีโวขึ้นไปเพื่อเอาไปอีโวอีกอีกตัวหนึ่งนี่ง่ายตัวนี้เพิ่งได้มาโอเคอีโวขึ้นไปได้อีกนะครับผมตัวนี้ปะคนดูขอดูหน่อยสินี่ไงคุณดูได้มาเร็วหนึ่งตัวนะครับผมโอเคเราไม่ต้องเสียเวลาลง story นะครับผมฮะฟาร์มเงี้ยก็ได้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอมเมนต์บอกกันนะครับผมฮะนี่แหละข้อมูลสำคัญเลยอีโวต่ออีโวขึ้นต่อนะครับผมกับตรงนี้เลยคุณดูฮะนี่เรามาลองดูตัวนี้กันมี เอฟ ซี บอกเราในคอมเมนต์เหมือนกันบอกพี่ครับพี่เข้าตู้สีเขียวๆแล้วก็กดที่เอ่อฟาร์ม G เราก็จะได้ในส่วนของตัว unit มานะครับผมเฮ้ยฟาร์มนี้ก็ได้เหรออะลองดูนะครับผมฮะมันฟาร์มได้อะไรตัวนี้ฟาร์มได้ตัว G เหรอน่าสนใจน่าสนใจมาลองดูนะครับผมโอเค Extreme แล้วกันไหวปะวะไหวไหม Extreme อ่าเราก็เลือกตัว G นะครับผมตามที่ เอฟ ซี บอกนะครับผมฮะเราจะฟาร์มให้ตัว unit จากตู้ G ใช่ไหมอ่าน่าสนใจลองดูกันนะครับผมมาลองดูกันเพราะเรายังไม่เคยลง <laughs> ยังไม่เคยลงเลยแล้วประเด็นก็คือมันออกมาจากรูไหนเนี่ยเดี๋ยวมันโอเคตามรูไปรูนี้นะครับผมออกมาจากยาน ยู เอฟ โอ ยาน ยู เอฟ โอ แล้วมันเขียน อาร์ เอ จี อี rate คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมมาลองดู โอ้ย เดี๋ยวไม่เข้าคุณดู เดี๋ยวไม่เข้าเราคิดผิดที่ลง Extreme ว่ะคนดูเราคิดผิดแต่ครับผมไม่นะจำใจยอมแพ้เลยคุณดูฮะต้องมาหลายคนถ้าลง Extreme ต้องมาหลายคนเรียบร้อยพังเฮ้ยแต่ได้ตัว ultra โอ้โหระดับ ultra rare เลยนะครับผมโอเคลง Extreme มันจะคุ้มกว่าคนดูฮะนั่นไงนั่นไงคนดู ได้มาสองตัวก็ถือว่าโอเคนะอ๋อเหมือนจะเป็นการฟาร์มตัวในตู้ใช่ไหมครับผมฮะแต่ว่าตัวขนาดค่าสูตรไม่เข้าเราจะฟาร์มทำไมวะเราจะฟาร์มทำไมวะแต่เรารู้เป็นความรู้แล้วกันว่าถ้าเกิดมีตู้จีเข้าแล้วเราอยากได้พวกตัวพวกนั้นเราสามารถฟาร์มที่นี่ได้นะครับผมก็โอเคเลยเอาเป็นว่าเราไปตีไมเคิลแจ็คสันกันต่อเลยครับผมคนเดียวตีไมเคิลแจ็คสันกันต่อเลยอัพละ มันถูกตัวไหมนี่คนดูตัวนี้มันถูกตัวไหมนี่เหมือนจะผิดตัวนะคนดู เหมือนจะผิดตัวแต่ทรงผมเหมือนกันรอตู้ดีกว่างั้นรอตู้ดีกว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าคุณเลิกก็ทำได้สิใช่ไหมคนดูเจ้าคุณเลิกก็ทำได้หรือเปล่าตัดสินใจยากเราคนดูห้าจะทำเออห้าดาวเฮ้ยเจ็ดดาวตัวไหนก่อนดีใช่ไหม ตัดสินใจยากแล้วมาและในระหว่างที่เรากำลังรอตู้ครับผมคนดูห้าเราก็เจอ เอฟ ซี มากมายที่กำลังยืนรอเราอยู่นั่นเองครับผมตกใจเลยห้าไม่รู้มาจากไหนและซึ่ง เอฟ ซี ก็ให้ตัวนี้เรามาด้วยเช่นกันครับผมแต่ว่าเรามีแล้วเพราะงั้นเอาไปก่อนแล้วกันเผื่อไว้เผื่อไว้เป็นค่าจ้างในการลงดันได้นะครับผมและก็มีการถ่ายรูปรวมนิดหน่อยครับผมพอเป็นพิธีนี่มันคนดังท่านหนึ่งชัดๆเลยแล้วอยู่ๆเราคิดอะไรบางอย่างได้ครับผม เอฟ ซี ตามมาจู้ตามมาตามมาเร็วอยู่กันครบแบบนี้บอกเลยคิดอะไรดีออกแล้วคนดูฮะไปลงออฟกันดีกว่าออฟต่อไปเรายังไม่ได้เลยนะครับผมเราต้องล่าออฟทุกออฟที่มันอยู่บนสะพานงูนะครับผมมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โหอย่างเยอะคนดู เหล่ากองทัพนักรบปีศาจของเรานะครับผมเข้ามาเร็วเข้ามาช่วยกันเบรกดูจาก map ขอเดา Attack on Titan แน่นอนครับผมคนดู Attack on Titan แน่นอนฉากที่แบบว่าไปถล่มมาเลนะใช่ไหมนี่ไงใช่จริงด้วยคนดูห้าแล้วก็จะมีคนโดนแดกตรงนี้ใช่ไหมคนดู มีคนโดนกินตรงนี้นะครับผม ใช่เลย มา ไม่รู้ว่าได้ออฟอะไรเหมือนกันแต่ว่าน่าสนใจเราจะเผื่อเราจะได้แบบว่ามาร่วมหาตัวร่วมทีมเพิ่มนะครับผมโอเค ออกไปซะอย่ามาขวางทางท่านเหล่า summoner ทั้งหลายฉันนะเป็นพวกเดียวกับพวกเขาใช่เหรอเอเลนใช่เหรอและฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วใจเย็นก่อนเอเลนมันคือการฆาตกรรมเลยนะและฉันก็ทำลายพวกมันทุกคนโดยที่ไม่เหลืออะไรโอ้โหโคตรโหดเลย เฮ้ยเสียงใครเปิดไมค์วะ สวัสดีครับ
โอ้ยอ้า อ้าตัวเดียว
<laughs> คนดู เอฟ ซี อีกกี้ทำไมเนี่ย อีกกี้ทำไมมันได้ออฟอะไรอ่ะเนี่ย
อะไรครับพี่
มันได้ออฟอะไรอ่ะเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะไม่ได้ลงนานแล้วน่าจะออฟไอ้นั่นออฟแช่แข็งหรือเปล่าพี่
อ๋อออฟแช่แข็งนะครับผม อะไรวะน่า อะไรวะอะไรวะน่าจะเย็นก่อนเนาะ
เนี่ย
จะเย็นก่อนเด็ก เด็กใจเย็นก่อน และซึ่งรอบนี้เหมือนเราเจอ เอฟ ซี ครับผมฮะและซึ่งก็น่ารักมากเลยครับผมคนดูฮะเหมือนจะตื่นเต้นมากด้วยนะครับผมใจเย็นก่อนไอ้น้อง และดูเหมือนว่า unit ในส่วนของเออแบบนี้ก็คือเอเลนแล้วก็ในส่วนของบอลลูนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมกำลังจะไปดูคลิปช่องพี่เลยดีมาก <laughs> ขอบคุณครับดีมากใครที่ดูก็กดไลค์ได้ละถ้าไม่กดจะตีมือเลยไม่กดจะตีมือช่องพี่เขาชื่ออะไรแล้วลืมเอ้าเดี๋ยวดูจริงไหมเนี่ยเออเออช่องผมใช่ไหมนี่เลนโลเกตโลเกตไปแล้วบอสมาบอสไปไหนแล้วบอสตายแล้วเลย อ๋อ จบยังไงขอบคุณมากๆนะซามอนเนอร์ไม่เป็นไรหรอกไททันคอนประเทศนี้เป็นหนี้ของนายแล้วขอบใจว้าวได้ไททันคอนมานะครับผมแล้วก็ได้อะไรอีกนะครับเรามาดูกัน นี่ไงคนดูออฟมันใส่ได้ทุกตัวไหมคนดูใส่ทุกตัวไหมเรียบร้อยกลับมาหนีก่อน เอฟ ซี ตามเจอขออนุญาตแอบก่อนนะครับผมคนดูแอบก่อนเรามาดูกันว่าเออออฟนั้นจะเป็นออฟอะไรนะครับผมคนดูใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะนี่ไงเอาน้ำแข็งบวก damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัปเกรด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เออได้ skill พิเศษมาแต่ว่า มันเขียนว่า female giant งั้นแปลว่าต้องใส่กับแอนนี่ใช่ไหมคนดู น่าต้องกับแอนนี่นะครับผมมีนาโตก็ยังไม่ได้แอนนี่ก็ยังไม่มี <laughs> คนดู เอฟ ซี หาเราใหญ่แอบก่อนแงบก่อน <laughs> ยังจะเจออีกเลยมาตามมาค่ะที่อยากลงกับฉันตามมารอบนี้เราคิดแผนออกแล้วคุณดูฮะเราจะทำการลง tower กันเพราะว่าเรายังไม่เคยลง tower แม้แต่ครั้งเดียวเลยก็ว่าได้ครับผมผมไม่รู้ว่าลง tower แล้วมันได้อะไรมั่งนะคุณดูไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยไม่ได้ลงเลยนะครับผมคุณดูฮะแต่ว่าลองลงหน่อยจะได้ไม่เสียหายนะครับผมจะได้รู้ว่าเป็นยังไงลงนี่ได้อะไรไงถามดีกว่า เอฟ ซี ได้ตอบเราได้นะครับผมไม่จะได้ไม่ต้องรออ่านคอมเมนต์เอานะครับผมได้โซนิกโซนิกไหนว่าคนดูโซนิกเม่นหรือว่าโซนิกความเร็วแสง <laughs> น่าจะความเร็วแสงนะครับผม Stardust เอาเลย รู้งี้ลงนี้ตั้งแต่แรกคนดู Stardust ด้วยนะครับผมแต่ว่าเนี่ยเป็นคุกอิมเพลดาวไม่ใช่เหรอคนดูมัน tower ตรงไหนนี่คนดูมันคุกอิมเพลดาวด้วยนี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่างงมากๆได้เพชรม่วงครับโอเคก็ถือว่าต้องใช้เยอะเลยเพราะงั้นแล้วเราควรจะลงนะครับผมคนดูฮะเราจะได้หาตัวทำเจ็ดดาวเยอะๆเห็นไหมคนดูยังไม่เคยลงเลยมีชั้นหนึ่งถ้าเกิดอีกตามวันพีชก็คือคุกอิมเพลดาวเนี่ยมีห้าชั้นแล้วก็ชั้นที่หกก็จะเป็นในส่วนของเออชั้นที่ขังแบบยอดวายร้ายไว้ใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่รู้ว่านี่มันจะอิงตามนั้นหรือเปล่านะครับผมอาจจะร้อยชั้นก็ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงร้อยชั้นหรือเปล่านะครับผมผมว่าถึงว่ะคนดูแต่การลงในส่วนของ tower ครั้งแรกของเรานั้นมันถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ในการเล่นของเราเลยก็ว่าได้ครับผมฮะคนดูจากปกติแล้วที่เราเจอนั้นมันจะมาแค่ทางเดียวแต่ว่าในส่วนของ map tower นั้นมันหลายทางมากครับผมเดี๋ยวนะมันรอบที่ทางเลยเลย เดี๋ยวมันมาจากหลายทางแล้วก็ต้อง <laughs> ทางนี้ละกันคนดูถ้าลงคนเดียวไม่น่าไหวแน่คนดูห้ามันมาหลายทางจัดแปลว่าเราต้องแบ่งหน้าที่กันลงกันด้วยว่าคนดูต้องแบ่งหน้าที่เลยนะว่าก็เป็นอย่างที่เห็นครับผมคนดูห้าในส่วนของ tower นั้นอาจจะลงคนเดียวได้ถ้าเกิดคุณเก่งพอแต่ว่าในส่วนของการลงแบบนี้นั้นเราควรที่จะมีเพื่อนนะครับผมลำพังทางเดียวแล้วก็มึนตายหาแล้วแต่รอบนี้นะมีหลายทางกันเลยทีเดียวนะครับผมการลงครั้งแรกนั้นเรียกซะหัวหมุนเลยก็ว่าได้ฮะแต่เพียงแค่คุณมีคูลเลอร์นั้นเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีครับผมฮะเพราะว่าเรียกออกมาเรื่อยๆเรียกมาชนเรียกมาชนสุดท้ายเราก็สามารถชนะไปได้ขอรูปหนึ่งอ่ะมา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 ถ่ายมา ทันไหมเนี่ยมัน wave สุดท้ายแล้วจะอวดเพื่อนรีบถ่ายเลยรีบถ่ายเอาจบเร็วนะครับผมเราได้ไม่ได้ตัวเลยเหรอ ไม่ได้เลยเหรอหลังจากนั้นเราทำการรอเวียนดูตู้ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหาเออในส่วนของ unit ของดาบพิฆาตอสูรที่เรายังขาดอยู่นั่นเองครับผมก็ดูแต่แล้วก็ยังคงไม่เจอเออมีน้องบอกมาเพิ่มเติมก็คือพี่ครับแนะนำว่าทำมิคาสะมันจะแบกได้โหดมากนะครับผมเป็นตัวแบบ story แล้วก็ adventure เลยแต่ว่าแต่ adventure คืออะไรยังเหลือหลายโหมดมากเลยที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับผมดาคิมาดีปะวะไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่อยากได้ไออะอยากได้ไออ่าชั้นแรกเคลียร์เหลือชั้นสองงั้นแปลว่าเหมือนเราต้องทยอยลงไปทีละชั้นใช่ไหมอ่าก็ถือว่าน่าท้าทายอยู่ถือว่าท้าทายอยู่และในระหว่างที่เรารอตู้เซตค่าเวลาอยู่นั่นคนดูฮะแล้วก็ทำการลง story ในส่วนของเออ map แขนกลคนแปรธาตุนั่นเองครับผมและซึ่งคนที่มากับเรานั้นก็คือใครก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมฮะพอเราสร้างห้องปุ๊บเขาเข้าตามมาด้วยนั่นเองก็ถือว่าใจดีที่แบกเรานะฮะและซึ่งเจ้าหมอนี่ก็มีในส่วนของนารันชาแล้วก็เอ่อคุลเลอร์ที่บอกเลยว่าโหดจะจัดในการแบก story นะครับผมเรียกได้ว่าเออชิวเลยบอสมาแล้วคนดูแล้วบอสคือตัวอะไรเลฟอลังการไม่เห็นหน้าบอสเลยเดี๋ยวบอส บอบอสตาย บอสบอสตาย ไม่เห็นหน้าบอสเลยแต่มาสามตัวแต่ว่าบอสยังไม่เห็นเลยตู้เซตลิโมรุตู้จีเขายังไม่มาเลยคนดูยังไม่มาแต่ลิโมรุดีปะวะ แต่ก็น่าเล่นอยู่นะครับผมผมก็ชอบเลยจอมมันแต่มันก็เป็นอย่างทุกคลิปครับผมฮะเราจะไม่ต้องหาตัวในการเล่นเพิ่มเติมครับผมฮะเลือดนักสุ่มมันพุ่งพลาดเราเลยทำการสุ่มกันต่อเลยครับผมคนดูฮะหวังว่ารอบนี้จะได้ตัวดีๆและแน่นอนครับผมคนดูฮะดวงโสกังเหมือนเดิมตอนแรกได้แต่หวังว่าเราจะสุ่มได้ตัวดีๆครับผมคนดูแต่ปรากฏว่าตัวที่เราสุ่มได้นั้นเจ้าหัวล้านคูลิลินนั่นเองครับผมและจากที่เราจำความได้ก็คือเจ้าหมอนี่เราเล่นไปแล้วนะฮะแต่อยากได้กัดนั้นเนี่ยคนดูหรือไม่ก็โซโรได้ไหมมา ขอเถอะว่า ขอเถอะพอเปิดมาปุ๊บได้ซาลาคิเคนปาจีก่อนเลยและก็ได้โกคูแบ็กมาซึ่งเราไม่เคยดูภาคซูเปอร์เหมือนกันไม่รู้มันโหดหรือเปล่าแต่ดูทรงหน้าคือเหมือนตัวร้ายชัดๆเลยนะครับผมและเราก็ได้ลูกของโอโรจิมาลูกมาด้วยแน่นอนครับผมฮะโบรุโตะเราไม่ได้ดู และที่สำคัญเราได้ในส่วนของเซเบอร์มาด้วยครับผมดูฮะไม่ได้ดูเรื่องนี้แต่ว่ารู้จักนะครับผมจริงๆเราอยากทำพระเอกมาเล่นเออโหมดนี้นะครับผมแต่ว่าประเด็นคือแม่งไม่พอนะครับผมฮะเสียดายเอ็ดเวิร์ดมากเลยเอ็ดเวิร์ดเอลริกนะครับผมแต่เอาจริงแล้วเราอยากได้รอยมะแตงมากกว่าคนดูแบบดีดนิ้วป๊อปแป๊ะเป็นไฟอะไรเงี้ยอยากได้ตอนนั้นมากกว่าแต่ว่ามันไม่เข้าประตูสุ่มนะครับผมเสียดายมากแต่ว่าเรามาลองเซเบอร์แล้วกันคนดูเราเพิ่งสุ่มมาได้อีโวได้ด้วยเหรอวะอ่ะลองดู <laughs> ไม่มีเลยแต่น่าจะดีแหละคนดูตัวนี้เพราะว่ามันได้ทั้ง eco ก็คือได้เงินด้วยต่อ wave นะครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของเออพลังโจมตีด้วยก็ ทั้งตีแล้วก็เออได้เงินด้วยถือว่าสองต่อเลยนะครับผมสำหรับเซเบอร์แต่ถามว่าเห็นคนเล่นเยอะไหมก็ตัวนี้ก็คนเล่นเยอะอยู่นะครับผมน่าจะดีแหละใช่ไหมและซึ่งเรามาลองลงในส่วนของไอ้ทีมดูครับผมฮะปรากฏว่าไม่ไหวฮะเหล่าฮอร์โมนคูณนั้นแข็งแกร่งเกินไปสุดท้าย damage ไม่เพียงพอนะครับผมมันเป็น powerful สองก็ดูแล้วเงินเราไม่พอจะอัพนะครับผมแล้วเรามันไม่ next wave ให้ด้วย <laughs> ไปเลยพังเลยเออและพอเราลงอีกรอบครับผมฮะเราไหวเพียงแค่ wave แปดเท่านั้นครับผมคนดูก็แตกนะครับผมฮะมันมาเยอะเกินไปจริงๆแล้วเราลงธรรมดาก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเราเกิดลง extreme นั้นเราจะได้การ์ดเยอะกว่าแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่าด้วยเพราะงั้นผมเลยอยากลง extreme มากกว่านะครับผมแต่ตัวตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมก็เลยไม่ไหวขอผ่านก่อนก็แล้วกันเซเบอร์โจมตีโคตรเท่คนดูเป็นลมนะครับผมดาบลมไปข้างหน้าเท่จัดอัพต่อเลยดิงับต่อเลยอยากเห็นเป็นยังไงมาแล้วเราก็ได้เงินเพิ่มต่อ wave ด้วยบอกเลยร่ำรวยโอ้โห โอ้โหโคตรโคตรเท่ดาบฟาดงี้เลยไงดูกันดูดูดาบฟาดโคตรเท่เลยดูโอ้โห ก็นั่นแหละครับผมคนดูฮะการโจมตีของเซเบอร์นั้นคือการใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่เคยดูแต่ว่าการฟาดฟันลงมานี่มันดูอลังการและสร้าง impact มากที่สำคัญเลยก็คือได้ตังค์ด้วยต่อ wave นะครับผมนี่แหละสำคัญเลยและจนในที่สุดบอสกัตโทนี่ก็ปรากฏตัวครับผมคนดูฮะฉายาตอตะกะกินหมดไม่สนลูกใครครับผมฮะพวกเดียวกันมันก็กินครับผมฮะสุดท้ายไม่รอดและในที่สุดสิ่งที่เรารอคอยก็เข้ามาในตู้จีครับผมคนดูฮะตัวสุดท้ายที่เราขาดหายไปนั่นเองโอเคกระเป๋าเต็มสุ่มแป๊บและในที่สุดคุณดูฮะเราก็ได้สักทีรอนานมาก โอเคภาคภูมิใจสุดๆกว่าจะได้เหลือแค่ตัวคุณเลอร์อัพเป็นหกดาวแล้วว่าคนดูไม่รู้ว่าต้องทำตัวไหนก่อนดีแต่ผมอยากได้คุณเลอร์มากกว่าว่ะเงาต้องหาดาคีมาด้วยแล้วก็เราต้องมีต้มหูด้วยนะครับผม <laughs> ต้องมีต้มหูด้วยโอเคสิบเอ็ดอันเจมพอสุ่มไหมวะเจมพอสุ่มดาคีปะวะเรามาลองฮาจิโร่กันมาคนดูโอ้โหอัพแพงใช้ได้นะห้าพันเลยพี่พี่อัพห้าพันเลยเหรอแพงใช้ได้ดูการโจมตีซิเป็นยังไง ไหนโชว์หน่อยปานตะวันนะปานตะวันโอเคห้าพุ่งไปแล้วก็ใช้ไฟก็ก็เท่ดีเท่ดีแต่ว่าน่าจะขั้นแรกคนดูต้องรอขั้นต่อไป damage เยอะอยู่นะเป็นเล่นไป Damage เยอะอยู่นะครับผมคนดู อัพแล้วก็ราคาแพงด้วย อัพก็ราคาแพงจะได้เลย มาช่วยด้วยสปีดวากอน และถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีครับผมเราเพิ่งสังเกตได้ว่าการโจมตีนั้นจะมีเงาในส่วนของเออโยรุอิจิออกมาด้วยนะครับผมฮะและซึ่งเขาคือผู้ใช้ปราณคนแรกนั่นเองครับผมก็ถือว่าเท่ดีชายที่แข็งแกร่งที่สุดในดาบพิฆาตอสูรครับผมฮะเขาแพ้อย่างเดียวก็คือความแก่ชรานั่นเองครับผมเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์นั่นเอง งับต่อสามหมื่นแพงจัด อยากเห็นท่าแต่แพงจัด และบอสรอบนี้เหมือนจะเป็นโอโรจิมารุเย้ยไม่ใช่ครับผมเอ็นวีในเมื่อเขาตายเพราะไฟของมัสแตงนะครับผมคนดูฮะเราก็จัดให้เขาเลยก็คือใช้ไฟของซันจิโร่แผดเผาเขาด้วยเช่นกัน เดี๋ยวนะแล้วเจ้กูไปไหนนะเจ้ไม่มีเหรอ เจ้เจ้ไปไหนอะในรอบต่อมาบอสก็คือเจ้าเด็กเวนเซลิมครับผมฮะยังคงไม่ใช่เจ้เจ้ยังไม่มา นี่ไงแผดเผาไปซะแผดเผาไปซะเรียบร้อยตายไปซะเด็กเวนในรอบต่อมาครับผมฮะบอสก็คือคิงแบดลี่นั่นเองครับผมคนดูและนายละเจ้รอบสุดท้ายท่านพ่อครับผมคนดูห้าปีศาจในหลอดแก้ว ไม่มีเจ้ได้ไงวะโอ้โห ไม่นะรัสเราเจ้ ไม่ไม่มีเจ้และที่สำคัญเลยคนดูห้าเราได้ที่ขี่นี้มาคนดู อันฟองเซ่คนดูโคตรเท่ได้อันฟองเซ่มานะครับผมโอ้โหโคตรสวยดูดิโคตรสวยเลยรอบต่อมาเป็นมหาเวทผนึกมารคนดูแต่ว่าผมขอไปทำเจ็ดดาวก่อนดีกว่าเราใกล้เคียงเขาว่าเจ็ดดาวเลยนะครับผมฮะเหลือแค่หาต้มหูแล้วก็หาดาคีผมว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่คนดูเดี๋ยวเราไว้ค่อยดูแล้วกันว่าเราจะสามารถทำได้หรือไม่ครับผมฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบาย